นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะโรปุริสธรรมะ สาเทวมโนสานังกวตาธัมโมสันเท ติโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ เวียนโย เห ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อานิอาถาปุริสาภุคลาเอสะ ภะวะโตสาวกสังโฆ อาโหนายโยปาโหนายโย ตาเทนายโย อัญชเลกรณิโย โอตารังอิติปิโส ภะคะวะอะระหัง
มาสัมพุ
พุทโธ วิ ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกเวโท อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวะติสลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนายิโกปัจจ ตังเวทิตาโพ เวียนโย หิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ดาเจนายโย อัญชเลกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ เต อิติโล สุขโต โลกเวทุ อนุตตโรปุริสธรรมสานังพุทโธ ภะคะวะติสวะตัง เอตาป เวโย เห เต สุปฏิบันโนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเออในวันที่เพิ่น เออตรัสรู้เออประสูติตรัสรู้ปรินิพพานใน วันเออหนึ่ง วันวิสาขบูชาเออคือวันนี้เออสองวันมาฆบูชา สามวันอาสาฬหบูชา สี่วันอัฐมีบูชาคือวันที่ ตรงกับวันถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้าเออสี่มื้อเออนักเรียน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ ทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค
ถึงสิ้นพระผู้มีพระภาค
พระองค์ใด
พระองค์ใด
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
ชอบซึ่งธรรม
ซึ่งธรรม
ของพระผู้มีพระภาค
ผู้มีพระภาค
พระองค์ใด
พระองค์ใด
อุบัติแล้ว
อุบัติแล้ว
ในหมู่มนุษย์
ในหมู่มนุษย์
ชาวอริยกะ
อริยกะ
ในมัชฌิมชนบท
ในมัชฌิมชนบท
พระองค์เป็นกษัตริย์
พระองค์เป็นกษัตริย์
โดยพระชาติ
โดยพระชาติ
เป็นพราหมณ์
ทั้งสัมมณพราหมณ์
เทวดา
เทวดา
และมนุษย์
และมนุษย์
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
นั่นเป็นพระอรหันต์
นั่นเป็นพระอรหันต์
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบเอง
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบเอง
เป็นผู้ถึงพร้อม
เป็นผู้ถึงพร้อม
ด้วยวิชาและจรณะ
ด้วยวิชาและจรณะ
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้รวนฝึกได้
ควรฝึกได้
ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า
ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า
เป็นศาสตร์
ผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้มีโชคให้มาดู ควรน้อมเข้ามา
น้อมเข้ามา
อันวิญญูชน
อันวิญญูชน
พึงรู้เฉพาะตน
พึงรู้เฉพาะตน
และพระสงฆ์สาวก
และพระสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วแล เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม เป็นผู้ปฏิบัติสมควร นี้พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาค ควรทำอัญชลี